รอสกิดแม่ครับรีโว4ประตู warranty ศูนย์อยู่ครบ 5 ปี 150,000 โล มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ TOYOTA ได้ทั่วประเทศไทยครับ ปี 2022 เลขไมล์37,000 โล ราคาครับผม 755,000 บาท จัดแล้วส่งอยู่ประมาณ 13,000 กว่าบาท แค่นั้นรถสีบรอนซ์เงิน คันนี้จัดทรงผู้ใหญ่ไปครับผมคันนี้นะ ใส่แคลรี่บอยไปให้ ตัวนี้เป็นตัวหน้ารีโวดีเกตตัวนี้เป็นเกตตัว mid เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.4 หัวฉีด IR ชุดโป่งล้อแท้ศูนย์ล้อตัว mid ล้อขอบ 18 พร้อมยางบริดจสโตนครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังบันไดข้างมีให้ กันศาสตร์มีให้ฟิล์ม 40 60 รอบคันเบาะคนขับสำหรับตัว mid จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังรอบคันสีดำเดินด้ายสีขาวกระจกปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทครับ วัดรอบวัดความเร็วครับทำความเร็วได้สูงสุดตามเรือนไมล์200 กิโลเมตร ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีขาว multifunction ระบบฟิตเต้ถุงลมมีให้ 3 จุดครับ คู่หน้าแล้วก็หัวเข่าอีก 1 จุดครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะจ๊ะคันนี้ จอเป็นจอตัว mid จอตัวท็อปมาพร้อมกล้องถอยหลังเกียร์ออโต้6 speed ครับ ข้างหลังเป็นรถ Honda Jazz จอดไกลๆประมาณเกือบ100 เมตรเห็นซูมยันนู่นเลยนะจ๊ะ เบรกมือแบบดึงครับ power mode eco mode มีให้ครบจากคันนี้ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันโอ้สวยจริง ๆ พี่แล้วดูเบาะหลัง นี่ เบาะหลังครับผมเป็นเบาะหนังเหมือนกันมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดครับตัวนี้นะ ที่พักแขนมีให้ใช้งานได้หมดครับ ดูเม็ดอาร์คครับรถสภาพสวยๆเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆครับกล้าการันตีเลยรถสวยมาก มีแคลรี่บอยให้ 1 จุดครับ ไม่อยากได้ยกลงให้ครับตัวนี้นะ มีสติกเกอร์ Prerunner Superflex เดิมๆ คือช่วงล่างของเขาไฟท้ายตัวท็อป Full LED กันชนท้ายต้องมีเซ็นเซอร์ครับตัวนี้ นี่ดูครับภายในใหม่มาก ตัวซับแรงมีแล้วดู โอ้โหฝาท้ายมีตัวซับแรงแท้ศูนย์ตะเข็บเดิมตะเข็บเดิมซ้ายขวาครับดูครับแม็กไลเนอร์สวยๆแคลรี่บอยสวยๆเลยไม่เคยขนอะไรมั้งเนี่ยแล้วติดไปทำไมครับเนี่ยอ่ะฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายรองรับน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะจ๊ะมาดูห้องเครื่องกัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเข้าศูนย์เช็คระยะแล้วที่บอกไว้ว่า warranty ศูนย์อยู่ครบ 5 ปี 150,000 โล มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยครับ กล้าการันตีแบบนี้เลยแผ่นกรองความร้อนมีให้น็อตฝาแท้เดิมไม่ขยับ ท่อเดิมแค่ยังอยู่เบรก ABS เดิมๆคันหน้าเดิมๆครับ ดูหม้อน้ำจุด mark อยู่ครบเลย น้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์กรองโซล่าพวกนี้แถมจัดการให้หมดแล้วครับพี่คันนี้ ซื้อไปครับ ใช้อย่างเดียวเลยครับ หรือส่งห้างวดอย่างเดียวที่ 13,000 ใครสนใจคันนี้ครับ 4 ประตูตัว mid รีโวเกียร์ออโต้ warranty ศูนย์อยู่ครบโทรหาปุ้ยที่เบอร์ 0849949466 เต้นรถของปุ้ยตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ